สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวธาตุน้ำทุกคนนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือน พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนหน้าเลยนะคะไพ่นี้มีผลตั้งแต่วันนี้ที่ทุกท่านดูคลิปไปจนถึงกลางเดือนหน้านะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ ผู้ที่มีลัคนาสถิต3ราศีนี้ดูคลิปนี้ได้นะคะ หาลัคนาได้จาก Google นะคะ ถ้ารู้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่ถูกต้องพิมพ์ Google เสิร์ชหาลัคนาได้เลยนะคะไพ่มีการเปิดไว้ให้หมดแล้วนะคะไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างและอาจจะสลับกันบ้างในตัวตนของคุณและคนรักของคุณและหากได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจ อย่าเก็บไปคิดใส่ใจนะคะ ถือว่าฟังนิทานสนุกๆจากเอฟนะคะ อย่ามาเริ่มกันเลยนะไพ่ที่เอฟเปิดได้นี่เป็นยังไงนะคะ เอฟคิดว่าคุณ โสดไม่จริง <laughs> โสดไม่ค่อยจริง เพราะว่ามันมีร่องรอยของความรักที่ เพิ่งจะจบไปและอยากที่จะหวนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไพ่ของเขาคนที่เป็นคู่ของคุณนั้น เขาได้ไพ่เดทขึ้นมาเป็นไพ่แรกของตัวตน ส่วนคุณได้ไพ่10ดาบ การจบ และพรากจากกันออกไปด้วยความเจ็บปวดทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครอยากจบแต่ว่ามีเรื่องราวบางเรื่องที่ จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องทำให้คุณและเขาพรากจากกันและจบกันไปในครั้งนี้ แต่รู้อะไรไหม เอฟคิดว่าคนคนนี้เขาไม่คิดว่ามันเป็นการจบไปตลอดกาลหรอกนะ เริ่มต้นคือจบแต่เขามีความคิดและความหวังอยู่เสมอว่าในท้ายที่สุดคุณและเขาจะได้หวนกลับมาใหม่อีกครั้ง Strength เครื่องหมายคือ Infinity ความสัมพันธ์ชั่วนิรันดร์นะคะ ความสัมพันธ์ชั่วนิรันดร์ ความรักชั่วนิรันดร์ เครื่องหมาย Infinity ทั้งบนไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ของ Strength ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยืนยาวนานชั่วนิรันดร์ ใจของเขาอยู่ที่คุณแล้ว ใจของเขาอยู่ที่คุณแล้ว ทำไมเอฟถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าไพ่ในใจของเขาได้ The Empress และ2ถ้วยนี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ไพ่ใบแรกขึ้นมาด้วยการจบ แต่เป็นการจบเพื่อจะเริ่มต้นใหม่อย่างดีที่สุดในอนาคต ไพ่หมายเลข1 ไพ่แห่งการเริ่มต้น The Magician เขาผู้นี้มีความหวังในตัวคุณอยู่เสมอ เขาผู้นี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะหมดรักในตัวคุณ เขาไม่เคยคิดตัดใจด้วยซ้ำแม้เขาตัดความสัมพันธ์แต่ใจเขาไม่เคยตัดไปจากคุณ ใจเขาไม่เคยห่างไปจากคุณเลย และสิ่งที่เขาคิดต่อคุณก็คือ1เหรียญ คุณคือของขวัญจากฟากฟ้า คุณคือสิ่ง สมบัติอันล้ำค่าที่เขาได้ค้นพบเจอนะคะ และอันที่จริงแล้วเขารักคุณแบบเชิดชู เทิดทูนบูชาอะไรขนาดนั้นด้วยซ้ำ เขายอมคุณได้ทุกอย่าง ดูสิราชสีห์ยอมให้หญิงอันเป็นที่รัก เขายอมคุณเพราะว่า ไม่รู้แหละ คุณเป็นคนที่แสนแสนดีของเขาเสมอ คุณเป็นสุดที่รักของเขาเสมอ และเขาไม่เคยคิดเลยว่า รักครั้งนี้มันจะจบลงไปจริงๆ แต่เขา ต้องจบไปก่อนอย่างนั้นนะคะ ต้องห่างไปก่อน ส่วนคุณได้อะไร เมื่อเขาห่างออกไป เดินจากคุณไป8ถ้วย คุณรู้สึกว่า ต้องจบลงไปจริงๆแล้วสินะ ในฝั่งของคุณต่างหากที่เป็นคนที่หมดหวังและรู้สึกว่าเขาจบ จากคุณไปแล้วจริงๆ และคุณก็เจ็บปวด10ดาบ คุณเจ็บปวดเหลือเกิน เพราะคุณคิดว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้ว แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะพยายามเข้มแข็งสเตรนขึ้นมาทั้งในฝั่งของเขาและฝั่งของคุณ สเตรนที่จริงแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นยากที่จะเกาะ ยากที่จะแกะออกไปจากกันได้ คุณและเขารักกันอย่างเหนียวแน่นและมันเป็นความรักแท้ เอฟคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ ถึงแม้คุณจะเจ็บปวดขนาดไหน กับการเดินจากไปของเขาคนนั้น คุณก็จะเข้มแข็งขึ้นมาให้ได้ และคุณ เอฟคิดว่าคุณมีความรู้สึกดีให้กับเขาอยู่เสมอ เด็กถือถ้วย คุณไม่เคยคิดว่าจะโกรธเกลียดชังอะไรเขาเลย คุณยังมองเขาในแง่ดีอยู่เสมอ เขายังเป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วยอยู่เสมอนะคะ คุณยังมองเห็นเขาและก็ระลึกถึงความทรงจำดีๆที่เขากับคุณเคยมีร่วมกันตลอดเวลาเลยนะคะ คุณเจ็บปวดแน่นอน เพราะคนคนนี้เดินจากไป แต่คุณก็ ไม่ โกรธแค้นหรือเกลียดชัง เอฟคิดว่าคุณจะทำใจได้ เพราะว่าคุณเป็นคนเข้มแข็ง สเตรนนี้นะคะ แล้วในใจของแต่ละคนได้อะไร ในใจของเขา ใบแรกที่เขาคิดต่อคุณคือคน ที่เป็นเจ้าของหัวใจของเขา คุณนั้นเป็นเจ้าของหัวใจของเขา ใจเขาอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาแหละค่ะ The Empress หนึ่งเดียวในดวงใจ และ ไม่ว่าเขาจะไปหนใดก็ตาม The Fool ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใด ห่างไกลแค่ไหน ไปในที่ไหนๆนะ ออกท่องเที่ยวไปที่ใด เดินทางออกไปไกลแสนไกล แม้ว่าตัวเขาเดินออกไป ใจเขาก็ยังอยู่ที่คุณ และเป็นรักแท้รักเดียวของเขา หนึ่งดาบ รักแท้รักเดียวของเขา Two of Cups คู่ เหมือนเขาคิดว่าคุณคือพรหมลิขิต เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ ใจเขายังคงหนักแน่นอยู่เช่นนั้นเสมอ และ ตัวตนของคุณในสายตาเขาในหัวใจของเขาคือคุณคือ ดวงใจของเขา คนที่เขารักเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ในฝั่งของคุณบ้างคุณได้อะไร คุณคิดต่อเขายังไง คุณได้ ราชาถือถ้วย คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่แสนดีอบอุ่น ดูแลและปกป้องคุณได้ ในเวลานี้ณเวลานี้ คุณ แม้ว่ามันจะมีเรื่องราวที่อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งที่เคยเสียใจที่เคยผิดหวังในตัวกันและกันแต่คุณไม่เก็บเอา ความรู้สึกนั้นมาเก็บเอาไว้ในหัวใจอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่คุณจะเก็บไว้ในหัวใจที่เป็นความทรงจำเกี่ยวกับเขาคนนี้ก็คือเขาช่างเป็นคนที่แสนดีเขาช่างเป็นคนที่ มีหัวใจอบอุ่นเป็นคนที่แสนดีกับคุณเหลือเกินนะคะคุณจะเก็บเอาไว้เฉพาะความทรงจำดีๆในหัวใจนะและคุณก็ จะรู้สึกยินดีและดีใจด้วยหากชีวิตของเขามีความสุขในอนาคตเห็นไหมคุณเฝ้ามองเขา คุณเฝ้ามองเขาแล้วก็ร้องขออธิษฐานถึงเขาอยู่เสมอว่าให้เขามีความสุขในชีวิต3ถ้วยคุณอยากให้เขาเจอความสุขในชีวิตคุณอยากให้เขาพบความสุขในชีวิตตัวคุณเองเอฟคิดว่า คุณอาจจะคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่รักเขามองเขาในแง่ดี คิดถึงเขาแต่เรื่องดีๆอยู่เสมอและคิดว่าตัวเขานั้นหมดรักคุณแล้วเอฟคิดว่าคุณคิดว่าคุณเข้าใจผิดคิดว่าเขานั้นหมดรักคุณแล้วแล้วคุณก็มาคิดว่าช่างเถิดถึงเขาจะหมดรักคุณไปแล้วก็ไม่เป็นไรอย่างไรซะคุณก็อยากให้เขาเจอแต่ความสุขเพราะคุณรักเขาและคุณก็หวังอยู่เสมอให้เขามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณคิดอย่างนี้แต่อันที่จริง เขารักคุณมากกว่าคุณรักเขาค่ะนะ เขารักคุณมากกว่าคุณรักเขาแน่นอนสองถ้วยสองถ้วยคุณเป็นหนึ่งเดียวในดวงใจชัดเจนอยู่อย่างนี้เสมอไป หนึ่งดาบนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่รักคุณและคุณเป็นฝ่ายรักเขาแต่ที่จริงเอฟชั่งน้ำหนักดูของทั้งสองฝั่ง น้ำหนักของคุณในดวงใจของเขาน่ะหนักหนายิ่งกว่าอะไรบนโลกใบนี้นะคะ คุณนั้นหนักกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เมื่อเขาชั่งน้ำหนักดูแล้วคุณสำคัญที่สุด ทีนี้มาดูอนาคตของแต่ละคนนะคะ ในตอนแรกๆเขาก็อาจจะชิลๆเขาก็อาจจะคิดว่าในที่สุดเขาจะหาหนทางกลับมาได้เองแหละ เขาเป็นคนชาญฉลาดนะคะแล้วก็เจ้าแผนการแล้วก็มีการวางแผนอะไรได้มากมายเขาอาจจะคิดว่า ในที่สุดเขาจะหาหนทางกลับมาเองซึ่งมันก็จริงในอนาคตเขาจะหาหนทางกลับมาได้แต่มันนานเกินไปสำหรับเขาและเขาเริ่มเจ็บปวดจริงจัง เขาจะเริ่มเจ็บปวดจริงจังแล้วนะจากการที่ห่างคุณไปเรื่อยๆเพราะเขาวิตกกังวลความรู้สึกถึงคุณความคิดถึงคุณความเสน่หาที่มีต่อคุณมันเริ่มกดดันและบีบคั้นหัวใจของเขาให้เริ่มมีความรู้สึกเจ็บปวดคืบคลานเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่าเขาหวาดกลัวและเจ็บปวดเหลือเกินว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณเพราะคุณนั้นคู่ควรกับความรักเพราะว่าคุณนั้นแสนดีการเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนานและช้าๆนั้นยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างแล้วอดทน ให้ปล่อยให้กาลเวลาและโชคชะตาผ่านไปเรื่อยๆอย่างนี้โดยไม่ทำอะไรไม่ได้อีกต่อไป เขาจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เด็กถือถ้วย เอฟคิดว่าในอนาคตของเขา เขาจะสื่อสารมาหาคุณนะคะ เขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นหลักประกันให้กับคุณว่า ถึงแม้ณเวลานี้เขาจะมาอยู่ใกล้คุณไม่ได้ แต่ เขาอยากทำอะไรที่เป็นข้อผูกมัดคุณเอาไว้ ให้คุณชัดเจน ให้คุณเชื่อใจ ให้คุณไว้วางใจในตัวเขาว่าเขารักคุณและจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน 6 เหรียญ เขาจะส่งสารสื่อสารอะไรมาถึงคุณบางอย่าง Judgment แล้วก็อัศวินถือถ้วยเพื่อเป็นการแสดงออกที่ชัดเจนให้คุณได้มั่นใจและเชื่อใจแล้วก็ รอเขา เพราะว่าเขาร้อนรนทนไม่ไหวจริงๆ หากจะปล่อยให้มันอึมครึมโดยไม่ทำอะไรณวันนี้ ความเจ็บปวดเริ่มกัดกินหัวใจเขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จาก ความห่างไกล นะคะ ความห่างไกล ความไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้พูดคุย ทำให้เขา ไม่ไหวแล้วที่จะทนนะคะ เขาไม่ไหวอีกต่อไปแล้วที่จะทนนะ และในฝั่งของคุณได้อะไร โชคชะตากำหนดเอาไว้ว่าคุณจะต้องได้ความสัมพันธ์ที่ เต็มไปด้วยความสุขค่ะ The Wheel of Fortune โชคชะตาดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคใหญ่ โชคดีในชีวิตของคุณที่ถูกระบุมาชีวิตของคุณต้องได้แต่ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบดีงามและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข10เหรียญ Abundant ความดีงาม เพราะว่าคุณคู่ควร คุณเป็นแสงดาว The Star คุณเป็นคนที่คู่ควรนะคะ The Star คุณเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับความรัก และคนที่เป็นคู่แท้ของคุณอาจจะพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อกลับมาหาคุณก้าวไม่เท้า ตอนนี้เขากำลังวางรากฐานอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณ เขากำลังทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็น หนทางในการกลับมาหาคุณให้ได้2ถ้วย คุณรู้ไหมว่า2ถ้วยขึ้นมา3ใบจาก4สำรับขึ้นมา3ใบ เพราะฉะนั้นนี่คือคู่แท้พรหมลิขิตอย่างแท้จริง เขากำลังกรุยทางกลับมาหาคุณในอนาคต เขาจะกลับมาหาคุณ2ถ้วยนะคะ2ถ้วย คนคนนี้ต้องพยายามทุกวิถีทางหาหนทางกลับมานะ เอ็มไม่ได้ถามหรอกค่ะว่ามันมีปัญหาอะไรถึงต้องจากกันนะ เพราะว่า เอาความรู้สึกดีกว่าในตรงนี้ เอฟมองเห็นความรู้สึกที่ชัดเจน <laughs> นั่นพอแล้ว ทีนี้มาดูซิว่าความสัมพันธ์ในอนาคตของทั้งสองคนก็จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่เคย เหมือนถูกแช่แข็งและเย็นชา คุณอาจจะไม่มีใครเข้ามาเลย คุณอาจจะนิ่งเฉยแล้วก็ ง่วนอยู่กับการพัฒนาตัวเอง ง่วนอยู่กับการ ทำตัวเองให้มีความสุข รักตัวเอง ดูแลตัวเองอะไร และ คุณก็อาจจะไม่มีใครเข้ามาในชีวิต หรือหากใครเข้ามาในชีวิตก็จะเจอกับ กำแพงของคุณสี่ดาบ ฝั่งของเขาก็เช่นเดียวกัน ทั้งคุณและเขาไม่รักใครอื่นนะคะ ไม่รักคนอื่น ไม่รักใครอื่น เมื่อได้เจอกันและกันแล้ว เมื่อได้เห็นแล้วว่ากันและกันนั้นเป็นสุดที่รักของฉัน เธอนั้นเป็นสุดที่รักของฉันในแต่ละฝ่ายต่างคิดเช่นนี้ ก็ไม่อาจที่จะรักใครอื่นและมีใครอื่นได้ แม้ความสัมพันธ์มันจะนิ่งและแช่แข็งอยู่อย่างไร ในท้ายที่สุดยังไงก็ต้องหวนกลับมาหากันใหม่สองถ้วย สองถ้วย ไพ่ของโซเมตนี้นี่ขึ้นมา 3 ใบจาก 4 สำรับ นี่คือพรหมลิขิตและคู่แท้ของคุณนะคะ The World ในท้ายที่สุดมันจะจบแบบ Happy Ending สมบูรณ์แบบอย่างที่สุดนะคะ คุณนั้น จะได้ทุกอย่างจากเขาน่ะ คุณนั้นจะได้ทุกอย่างจากคนคนนี้ คุณไม่ได้หวังทุกอย่างจากเขาหรอกค่ะ คุณหวังแค่ใจ คุณหวังแค่ใจของเขา แต่เมื่อ คุณเป็นเจ้าของใจของเขา และใจของเขาก็เป็นเจ้าของทุกๆอย่าง คุณก็เลยได้เป็นเจ้าของทุกๆอย่างของเขา <laughs> นั่นเองนะคะ คุณเป็นเจ้าของใจเขาผู้ซึ่งมี อะไรสำคัญในชีวิตของเขาน่ะ คุณก็เลยพลอยได้เป็นเจ้าของทุกๆอย่างในโลกของเขาด้วย โลกของเขาคุณคือราชินีในดวงใจ ราชินีถือไม้เท้าผู้ที่ทรงอิทธิพลในดวงใจของคนที่ตัวเองรัก คุณจะได้ทุกอย่างก้าวถ้วย โดยที่คุณไม่ได้ร้องขอคุณเกิดมาเพื่อได้รับชัยชนะนี้อยู่แล้ว 6 คทาวิกตอรี่ ท้ายที่สุดคุณได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในความสัมพันธ์ คุณเป็นเจ้าของเขา และเมื่อคุณเป็นเจ้าของใจเขา คุณก็ได้ทุกๆอย่าง จากเขาอย่างสมปรารถนา ไม่รู้ว่าคุณปรารถนาเอาไว้หรือเปล่า แต่คุณได้ไปทั้งหมด ทั้งดวงใจ ทั้งตัวและหัวใจนั่นเป็นของคุณนะคะ ทีนี้ไพ่แนะนำว่า ขณะที่คุณและเขาห่างกันนี้ อย่าได้มีความโกรธแค้นหรือชิงชังอะไร เพราะว่าการไม่ให้อภัย การโกรธแค้น ชิงชัง ว่ากล่าวหรือ คิดอะไรที่มันเป็นความเกลียดชัง มันจะนำพาไปสู่ความไม่รักนะคะ มันจะทำลายความรัก ปลายทางของความเกลียดชังนั่นคือความ เกลียดชัง ไม่มีความรักอยู่ตรงปลายทาง ไพ่แนะนำว่า ตัดออกไปเถิด ตัดออกไปเถิดความรู้สึก เกลียดชัง ความรู้สึกแค้นเคือง ความรู้สึกให้อภัยไม่ได้อะไรอย่างนั้น เพราะมันเป็นหนทางนำไปสู่ความวิบัติของความรักนะคะ จงมีแต่ความเบิกบาน จงเมตตา จงน่ารัก จงคิดกับเขาในหนทางที่ดีที่คุณเป็นในไพ่ที่ไพ่อ่านในตอนแรกว่า ไม่ว่าอย่างไรคุณมีความทรงจำที่ดีของเขาเสมอ ไม่ว่าอย่างไรคุณเมตตา ไม่ว่าอย่างไรคุณอยากให้เขามีความสุขอยู่เสมอในชีวิต นั่นเป็นหนทาง เป็นหนทาง ปลายทางนั่นคือความรักความเสน่หารออยู่ข้างหน้าโดยแท้ ความรักและความเสน่หารอคุณอยู่ข้างหน้าโดยแท้หากคุณเป็นคนที่ มีความรักในหัวใจ ให้อภัยได้และ คิดถึงเขาและมองเขาแต่ในแง่ที่แสนดีนะคะ อะไรอีก กอบโกยเอาสิ่งที่มีคุณค่านั้นเอาไว้ สี่เหรียญกอบโกยเอาสิ่งที่มีคุณค่านั้นเอาไว้ อย่ายอมลด กำไร อย่ายอมขาดทุนด้วยการเกลียดชัง อย่ายอมขาดทุนโดยการมีชีวิตอยู่ด้วยความโกรธแค้นและชิงชัง จงกอบโกยเอาผลกำไรในการเกิดมาในโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุด สะสมเอาแต่สิ่งที่ดีงามในหัวใจ เพราะว่าคุณหากคุณเอาชนะสิ่งนั้นได้คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่คุณจะมีความสุขได้อย่างลึกซึ้ง ดื่มด่ำไปกับความสุขในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก เพราะคุณจะกลายเป็น The Empress ซึ่งคุณกำลังจะเป็นแล้ว คุณเป็นอยู่แล้ว และคุณกำลังพัฒนาตัวเองให้อยู่ในระดับเลเวลที่สมบูรณ์แบบในแบบที่ไม่ว่าอะไรก็มาบั่นทอนกำลังใจในการเป็นคนที่แสนดีของคุณลงไปได้ คุณเกิดมาเป็นเช่นนี้ The Empress ที่แสนดี คนเดียวในดวงใจของเขา คนที่เมื่อเขานึกถึงเมื่อใด มันจะมีแต่ความเบิกบานและความเย็นจิตเย็นใจอยากจะอยู่ใกล้ พลังงานแห่งความรักนี้มากมายเหลือเกิน เพราะอยู่ใกล้แล้วมันอบอุ่นและเบิกบานในหัวใจ คุณจะชนะใจของเขา Victory ขึ้นมาเป็นใบที่สอง ไม่ว่าอย่างไร ใจของเขาเป็นของคุณตลอดกาล คุณครอบครองใจ เมื่อคุณครอบครองใจได้ คุณย่อมครอบครองทุกอย่าง ของเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ The Empress ขึ้นมา2ใบ ทีนี้มาดูซิว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ ไพ่ Oracle ได้ดอก Snapdragon Snapdragon แปลว่าลิ้นมังกรไหม Graciousness and Benevolent Benevolent ความ เมตตาและความมีน้ำใจ ความเมตตาและความมีน้ำใจในตัวคุณนั่นแหละ จะทำให้คุณได้เป็นที่รัก ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องโหยหา ไม่ต้องพยายามที่จะอยากได้ เพราะว่าความโหยหาและความพยายามที่จะอยากได้นั้นเป็นอารมณ์ของความขาด ความไม่มี เมื่อไม่มีมันก็จะรู้สึกว่าความไม่มีนั้นเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ก็คือไม่มีวันที่จะได้มาเลยความรักนั้น หากอยากได้ความรักจงเป็นในแบบที่คุณเป็นนั้นคือคนที่แสนดี จงเป็นในแบบที่คุณเป็นคนที่แสนดี คนที่มีความรักให้กับเขาอยู่แล้ว มีความรักอยู่เต็มหัวใจ มีความปรารถนาดี เป็นคนที่เมตตา เป็นคนที่เมตตาอยู่ในหัวใจ นั่นแหละคือพลังงานแห่งความรัก และมันจะดึงดูดให้คุณได้กลายเป็นสุดที่รักจริงๆ และคราวนี้ คุณจะถูกร้องขอความรัก เพราะว่าคุณมี คุณจึงถูกร้องขอ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่มี อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่มี จึงต้องส่งเรื่องราวมาให้คุณเจ็บปวด พลัดพรากห่างไกลเพื่อให้คุณมี เพื่อคุณทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นจง appreciate this moment ชื่นชมยินดีกับสถานการณ์ณเวลานี้ Every situation is an opportunity to grow and find love ทุกๆสถานการณ์คือโอกาสให้คุณได้เติบโตและเปิดรับกับความรักและได้เจอกับความรักแท้ นี่แหละคือเรื่องโชคดีในชีวิต Rabbit Spirit Now is a lucky time นี่คือเวลาที่โชคดีของคุณ คุณรู้ไหมเรื่องราวณขณะนี้เป็นสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงให้คุณได้พบกับความรักแท้ในอดีตที่ผ่านมานั้นยังไม่เคยเจอยังไม่เคยได้ ให้คุณชื่นชมยินดีและใช้เวลาณขณะนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่จะฝึกฝน ถือเป็นช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนตัวเองไปสู่จุดที่สมบูรณ์แบบ แห่งความเป็นพลังงานแห่งความรักกอบโกยเอาไว้ให้ได้มากที่สุด อย่ายอมขาดทุนด้วยการมีชีวิตอยู่อย่างเกลียดชัง โทษฟ้าโทษดิน โทษโชคชะตา โทษความโชคร้าย โทษคนที่ตัวเองรัก เกลียดชังคนอื่นๆ ไม่เอาเวลาไปสูญเสียกับสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเมื่อเรามีพลังงานความร้อนรนนั้นอยู่ในตัว ความรักจะหนีหายไปจากเรา ความรักไม่ชอบ ความรักอยู่ไม่ได้ เมื่อเรามีจิตใจที่แห้งแล้งขาดแคลนนะคะ นั่นแหละ ทีนี้มาดูซิว่า ยูนิคอร์นและ Romantic Angel อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆชาวธาตุน้ำบ้าง Anger Anger ความโกรธเกรี้ยว ความคลุ้มคลั่ง จงละทิ้งไปให้หมดเลยนะคะ อย่าเอาไว้ในหัวใจ อย่าเอาไว้ติดหัวใจ Growth คุณจะต้องเติบโตโดยละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ อภัยไม่ได้ โกรธเกลียดชังหรืออะไรนะคะ ปลดปล่อยออกไปซะ เพราะว่าสถานการณ์นี้ สถานการณ์ที่คุณจะต้องได้รับความเจ็บปวดนี้มาเพื่อทดสอบว่าคุณจะผ่านมันไปได้แบบ เติบโตไปเป็น The Empress เติบโตไปเป็น The Empress หรือ จะตกต่ำลงไปสู่ห้วงแห่งขุมนรกแห่งความร้อนจิตร้อนใจและทุกข์ทรมานใจไปจน จากโลกนี้ไปก็ยังมีความคับแค้นอยู่ในหัวใจอย่างนั้นนะคะ เสียเวลาเหลือเกินที่จะเป็นคนเช่นนั้นนะคะ Hope Hope และมีความหวังอยู่เสมอ จงเป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอ จงเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก จงเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี โลกสวยมองเห็นทุกอย่างนั้นสวยงาม และคนเช่นนี้ไม่ใช่คนอ่อนแอ คนเช่นนี้เป็นคนที่เข้มแข็งอย่างที่สุด คนเช่นนี้แหละเป็นคนที่กล้าหาญและแข็งแกร่งพอที่จะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้อื่นได้นะคะนะ ทีนี้มาดูซิว่านางฟ้าอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆชาว ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกบ้างคะ Wedding คุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนกับสุดที่รักของคุณด้วยนะคะ คุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนกับ คู่แท้ของคุณด้วย เขารักคุณอยู่แล้ว ณ ขณะนี้เขาก็กำลังพร่ำเพ้อพรรณนาถึงความรักที่มีต่อคุณอยู่ แต่ติดต่อสื่อสารกับคุณนั้นเขาก็ไม่อาจที่จะทำได้ณเวลานี้ เขาต้องพร้อมสำหรับการกลับมา เขาต้องเตรียมตัวสำหรับการกลับมาสักก่อน แต่เขารักคุณอย่างแน่นอน คุณไม่เคยออกไปจากหัวใจเขาได้เลย คุณยังมีพื้นที่ยืนหนึ่งอยู่ตรงนั้นอยู่เสมอ และอนาคตคุณกับเขาจะได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข เขามุ่งมั่นเอาไว้แล้ว เขาคิดเอาไว้แล้ว ดูสิ เขา วางแผนเอาไว้แล้วว่าอนาคตของเขาคือคุณ คุณคืออนาคตนะคะ คุณคืออนาคตของเขา You deserve love ขึ้นมาอีกแล้ว กองของชาวธาตุดินก็ได้ เพราะว่าคุณคู่ควรกับความรัก You deserve love You are lovable คุณน่ารัก คุณคู่ควรกับความรัก คุณยิงศรรักปักใจเขาไว้ตั้งแต่เขาพบคุณ มันเป็นสิ่งนั้นอยู่เสมอ ไม่เคยถูกถอนออกไปได้เลย เมื่อเขาได้พบคุณใครอื่นก็ไม่สำคัญ ใครอื่นก็ไม่มีผลต่อหัวใจอีกต่อไปนะคะ และใบสุดท้าย Healing Family Issue Healing Family Issue การเยียวยากันภายในครอบครัว คุณอาจจะต้อง ไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะมีทั้งในฝั่งของคุณและฝั่งของเขาที่ต้องเยียวยากันในครอบครัวตัวเองก่อน และ ในอดีตคุณและเขาอาจจะอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้อบอุ่นอย่างนั้นนะคะ และมันอาจจะมีเรื่องราวที่คุณและเขาจะต้องเยียวยา ครอบครัวพ่อแม่หัวใจของพ่อแม่ก่อนอะไรอย่างนั้นก็ได้ มันอาจจะเป็นอย่างนั้น มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆก็ได้นะคะ ต้องทำหน้าที่ลูกที่ดี ต้องทำหน้าที่ มอบความรักให้บุพการีให้ดีก่อนของตัวเองให้มากๆก่อน แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลย หลังจาก ผ่านช่วงเวลานี้ไป หลังจากผ่านช่วงเวลานี้ไป คุณและเขาจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่โชคชะตาจำเป็นจะต้องให้คุณและเขาได้เติบโตนะคะ growth เติบโต และต้องมีความหวังอยู่เสมอ มองโลกในแง่บวกอยู่เสมอ Calling in your soulmate และ เรียกร้องร้องขออธิษฐานถึงกันและกันอยู่เสมอ ทั้งคุณและเขาเฝ้าคอยอธิษฐานถึงกันและกันอยู่เสมอว่า ขอให้แต่ละฝ่ายมีชีวิตอย่างมีความสุขและในอนาคตเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คุณและเขาเป็นเช่นนี้ต่อกันเสมอมา คุณรักกันและกันเสมอมา ไม่มีอะไรที่จะมาแยกหัวใจของคุณและเขาออกจากกันได้ สายสัมพันธ์นั้นผูกโยง พันธนาการ ผูกโยงพันธนาการเอาไว้เนิ่นนาน ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ อนาคตคือความสมหวังในความรัก เพราะฉะนั้นมีความสุขเถิด อย่าเสียเวลาไปกับ ความหม่นหมองระทมทุกข์เลย มีความเบิกบานใจเอาไว้เถิด เพราะว่า นั่นจะเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งที่สามารถดึงดูด ความรักเข้ามาหาคุณได้มากขึ้นนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำทุกคน สำหรับวันนี้ขอทำนายให้เท่านี้นะคะ มีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลย สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า